สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามเช้าทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อว่าเทพีสุริยันจันทรานะครับทำเพื่อรับ skin ใหม่ของเยน่าที่มีชื่อว่า Seraphic Virago Yena นี่นะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยทุกคน เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเพิ่งอ่านเมื่อกี้เลย <laughs> นะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ เจ็ด เดือนหน้านั่นเองนะครับ ก็ราวๆ ยี่สิบ กว่าวันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ แล้วก็รูปแบบของกิจกรรมนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบซ้ำๆเดิมๆนะครับ อย่างเช่นนะฮะแบบนี้เลยนะครับรูปแบบของกิจกรรมจะเป็นรูปแบบของการสุ่มนะครับ สุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะเป็นการสุ่มแบบสมมติคุณได้วงแหวนโทเค็นข้างในเนี่ยคุณจะสามารถสุ่มวงแหวนรอบนอกได้หนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ โดยมันเนี่ยมีทั้งหมด ห้า ครั้งนั่นเองนะครับ ก็คือ ห้ารางวัลที่คุณจะต้องสุ่มได้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือคุณสุ่มไปเรื่อย และมีในการสุ่มแต่ละครั้งเขาจะบอกนะครับว่าสุ่มแต่ละครั้งใช้กี่คูปองนะครับ ตามนี้เลยนะเนี่ย แล้วเขาก็บอกนะครับว่าเหมาตู้เนี่ยไม่เกิน ห้าพันสี่ คูปองแน่นอนนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้คือสรุปเลยคุณจะสมมติคุณต้องการ skin จากในกิจกรรมนี้ก็คือคุณเสียแค่เหมาตู้เนี่ยอย่างแย่เนี่ยคุณเสีย ห้าพันสี่ คูปองนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ สำหรับ skin ของเยน่านะครับ คือคุณมีโอกาสได้รับ skin ของเยน่าตั้งแต่ในการสุ่มวงแรกเลยนะ เพราะว่าสมมติคุณได้สุ่มได้โทเค็นแล้วสมมติคุณสุ่มได้เยน่าเนี่ย คุณก็จะได้ skin ไปในทันทีนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันนะครับ ง่ายๆได้ใจความและของรางวัลแต่ละอย่างก็จะมีพวกป้ายประกาศนะครับ แล้วก็มีพวกปุ่ม ปุ่มกดปุ่มตีของ Seraphic Virago นะครับ แล้วก็มีนี่เป็นท่าเต้นของ Seraphic Virago นะครับ แล้วก็มีพวกรูปโปรไฟล์ แล้วมีเอฟเฟกต์สังหารของ Seraphic Virago ด้วยนี่นะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับอันนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต แป๊บหนึ่งนะทุกคน มันมีแอนิเมชันให้ดูนะว่า skin หน้าตาเป็นยังไง ไม่มี ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิว skin กันเลย ไปกันเลย let's go และนี่นะครับก็คือการเปิดตัวของ skin Seraphic Virago Yena นะครับ เป็นแนวแบบว่าเทพยุทธจอมยักษ์ เทพยักษ์จอมยุทธนะครับ นี่ นี่นะครับมันเป็นเอฟเฟกต์การเปิดตัวนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างจะอลังการงานสร้างพอสมควรนะครับสำหรับ skin นี้นะครับนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับโมเดลเรลต่างๆนะครับพอกดเข้าไปแล้วในเกมจะเป็นแบบนี้สวิง นี่เป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเอฟเฟกต์เวลาตายนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องดูหรอกทุกคนเราสนใจอันนี้ดีกว่านะครับพวกเอฟเฟกต์ skill นะ เอฟเฟกต์ warp แป๊บนึงนะ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ warp นะครับนี่เป็นแบบนี้เลยแนวพระจันทร์นะครับขึ้นมาฟรีปส์ ขี่ขึ้นไปเป็นแบบนี้นะฮะลงมาจอดแบบนี้เลยนะครับนี่ ไงล่ะอันนี้เอฟเฟกต์ธรรมดานะครับแนวแบบว่า อืมแนวเอนโซอยู่ทุกคนเอนโซจันทราเอนโซจันทราทุกคนจำได้ปะเอนโซนะครับ อืม เอฟเฟกต์ตีธรรมดาก็ถือว่าได้อยู่นะ ดาบดูเรียวเล็กลงนะครับ skill หนึ่งฟรึบนี่ดูพิ้วขึ้นนะ <laughs> เหมือนเพิ่มความพิ้วขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอได้อยู่นะ นี่ skill หนึ่งนะครับ ดริฟต์ดริฟต์นานไปแล้วอันนี้นานไปแล้ว skill สองนี่เป็นการเหมือนปล่อยนกไปนะครับแอนิเมชันตอนปล่อยเนี่ยเปลี่ยนด้วยนะปกติจะเป็นขว้างนะแต่ว่านี่มันปล่อยให้แบบว่าพุ่งไปแล้วเสร็จแล้วเนี่ยจะกลายเป็นดาบแล้วก็หมุนๆแบบนี้นะครับโอเค อืมพอเอฟเฟกต์แตกก็เป็นแบบนี้นะครับมัน butterfly อยู่นะ butterfly phoenix อะนะครับคุ้นๆคล้ายๆอยู่นะ อันนี้เป็นเปลี่ยนร่างนะจะเป็น skill เนี่ยโอ้โหเป็นร่างทองตีเป็นดาบใหญ่ฟาดเปี้ยเปี้ย เปี้ยนี่เปี้ยฟาดเข้าไปนะเปี้ย นี่ ผมว่า skin เนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีอยู่นะเพราะว่าพวกเยน่าทำ skin มันโอ้ดูดิ ปล่อยพลังโอ้โห ไอเชี่ย <laughs> เวอร์จัดจริงอันนี้ skill สองเอ้ยนี่ skill หนึ่งเหมือนเดิมโบเข้าไป skill สองอันนี้ skill หนึ่งเหมือนเดิม โบเข้าไป มันมีหลายขั้นเหรอวะทุกคน อ๋อมันมีหลายรอบเหรอรอบแรกกับรอบสองก็ไม่เหมือนกันอีกอะ ไอ้ยะ skill สองทุกคนของแท้นี่แทงอุ้ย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 ไอ้ยะเอาเรื่องแอนิเมชันเปลี่ยนว่ะเอ้ยตอนแรกผมจะ nerf ไปนะแต่ว่าพอเห็นตอนแปลงร่างเนี่ยผมรู้สึก เฮ้ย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 เอาเรื่อง <laughs> เอาเรื่องว่ะทุกคน ใน skill หนึ่งไม่ได้เปลี่ยนร่างคืนนะใน skill หนึ่งฟูตุ้ม เย็ดเค ไอ้ยา ไอ้ยา โหเหมือนได้ตัวใหม่จริงทุกคน <laughs> เหมือนได้ตัวใหม่จริงนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับ เอฟเฟกต์ skill ต่างๆเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยทุกคนเต็มสิบให้เท่าไหร่ก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้ส่วนตัวนะเต็มสิบเนี่ยผมให้อยู่ที่ แปด จุดห้า เต็มสิบนะครับเพราะว่าร่างแรกเนี่ยผมว่ามันง่อยๆไปหน่อยนะแต่พอแบบว่าเปลี่ยนเป็นร่างสองเนี่ยพวก เอฟเฟกต์ skill หรือว่าโมเดลต่างๆนะเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะผมก็เลยชอบแบบนี้นะครับก็ให้ แปดจุดห้า เต็มสิบแล้วกันสำหรับใครให้เท่าไหร่ก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้นะครับไม่ได้เล่นมา สี่ห้า วันนะรู้สึก ตัวเองเล่นโคตรโง่นะครับแบบท้อเล่นได้แย่มากไม่รู้คนอื่นเป็นไหมนะครับไม่เกี่ยวกับผมเพราะว่ามันเปลี่ยน match ใหม่ map มันเปลี่ยนใหม่นะทุกคน ฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับ สวัสดีคุณบอลด้วยนะครับ skin ใหม่มารัวๆเลยครับ มาแบบไม่หยุดยั้ง เลือกไม่ถูกเลยครับว่า skin ไหนอยากได้นะครับผมส่วนผมเนี่ย ผมเชื่อว่าผม จี เอ็ม จะนำกลับมาขายแบบถูกๆ นี่มีความหวังนั่งน้ำตาริน <laughs> สวัสดีคุณเกิดด้วยนะครับ สวัสดีอาร์เรียด้วยนะครับ สวัสดีคุณซีเนโนสวัสดีคุณณัฐพงศ์ด้วยนะครับ สวัสดีคุณชลธารแล้วก็สวัสดีไทยสกายด้วยนะครับ โอเค วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ดูคลิปจนจบนะครับสำหรับใครคิดเห็นยังไงกับราคา ห้าพัน คูปองเนี่ยผมก็ก็สามารถพูดคุยกันได้ ส่วนตัวผมมองว่ากับเทียบกับราคาและราคามันค่อนข้างที่จะแรงไปหน่อยๆนะ ราคามันแรงแต่ว่าปกติว่าไม่ได้ด้วยเพราะปกติ rate มันก็ประมาณนี้ว่าทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะครับ rate มันน่าจะประมาณนี้แหละ นะครับโอเค ได้คะแนนเรียบร้อย โอเค แล้วก็เลือกสุ่มไปหนึ่งที ผมว่าก็ได้อันบนเหมือนเดิมมันล็อกทุกคนเนี่ยดูดิ มันล็อกอ่ะอุ้ย จี เอ็ม แม่ง กึ่มเกิน ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะ อันนี้ขออนุญาต ไม่รู้ถ้าคลิปไม่ถึงแปดนาทีเดี๋ยว อ่า บอกตรงนี้แล้วกันสำหรับใครดูจบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าหนึ่งห้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าสมมติคลิปไม่ถึงแปดนาทีเดี๋ยวผมจะเล่นหมดหนึ่งหนึ่ง อันนี้ก็จะใส่ตรงนี้ไปแล้วกันนะครับ ประมาณนี้เลย ใส่ตรงนี้ไปแล้วกันนะครับ นี่นี่นี่อันนี้คือมองหน้าตัวเองใน ในในคอมอยู่นะ ว่าในอนาคตจะมีการ stream rov ในคอมนะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะ ในวันนี้นะครับ ว้าวไฮไปเลย ตาม step วาวไฮแน่นอนวาวไฮเจวาวไฮ แล้วกล้องนี่คือ <laughs> กล้องสามสิบ frame rate โอ้ยเจอจริง แพ้ไม่เป็นไรทุกคนแพ้เอาลงหมดไม่สนนะ แพ้เอาหมดไม่สนลูกใคร แล้วคือไมค์อย่างไกลอ่ะไมค์อยู่ตรงนู้น ไมค์อยู่ห่างจากจากผมมากเลยนะทุกคน แต่ว่าไม่รู้ว่าไมค์มัน